อัญญาบอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญาบอนสีใน EP ไม้กระถาง 5.5 นิ้วสำหรับวันนี้นำเสนอ 66 กระถาง ให้ดูหน้าไม้คร่าวๆนะครับโดยหน้าไม้รายละเอียดก็ประมาณนี้สำหรับ EP ในชุดนี้ EP ถัดๆไปจาก EP นี้นะครับอัญญาบอนสีจะเปลี่ยนเวลาในการลงคลิปนะครับจะเป็นเวลา 6 โมงเย็นนะครับเปลี่ยนจาก 8 โมงเช้าเป็น 6 โมงเย็นสำหรับลูกค้าท่านใดที่ทำการรับชมนะครับอัญญาบอนสีได้เปลี่ยนเวลาลงคลิปนะครับจาก 8 โมงเช้าเป็น 6 โมงเย็นก่อนการนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจะส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจะส่งพัสดุ EMS โดยไปรษณีย์ไทยค่าจัดส่งเหมา 1-3 กระถางคิดที่ 50 บาทรับ 4 กระถางขึ้นไปจัดส่งให้ฟรี ลูกค้าสามารถรับจากหลายๆ EP มารวมกันเพื่อในการจัดส่งในครั้งเดียวได้หรือลูกค้ารับแล้วยังไม่ครบตามจำนวนที่ลูกค้าต้องการสามารถทยอยรับจาก EP ถัดๆไปได้แต่ส่วนที่รับมาแล้วนะครับฝากพ่อค้าไว้ก่อนพ่อค้าไม่ได้คิดค่ารับฝากแต่อย่างใดจนกว่าจะได้ครบตามจำนวนลูกค้าค่อยให้พ่อค้าทำการจัดส่งให้อัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้เวลา 1-2 วันส่วนภาคใต้ใช้เวลา 2-4 วันขึ้นอยู่กับระยะทางอัญญาบอนสีมีบริการเก็บเงินปลายทางไว้ให้บริการไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มสำหรับกรณีเก็บเงินปลายทางขอชี้แจงเพิ่มเติมเนื่องจากอัญญาบอนสีเน้นจำหน่ายไม้ที่อยู่ในคลิปเนื่องจากเป็นไม้ฟอร์มโตแต่ละกระถางจะมีความแตกต่างกันจำนวนต้นจำนวนหน่อขนาดลำต้นความด่างความป้ายจำนวนใบและราคาไม่เท่ากันดังนั้นลูกค้าต้องจดจำ EP และหมายเลขกระถางที่ลูกค้าต้องการเพื่อให้ได้บอนสีสวยๆต้นที่อยู่ในคลิปด้านบนขวามือเป็นหมายเลข EP และวันที่ที่ทำการรับชมด้านล่างขวามือเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารเป็นเบอร์โทรเบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้หรือจะทำการโทรเข้ามาให้ทางอัญญาบอนสีแอดไลน์ให้ก็ได้เช่นกันสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่1ครับ ผาซ่อนแก้ว กระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางผาซ่อนแก้วกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ผาซ่อนแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับผาซ่อนแก้วกระถางที่1ให้ไปที่ราคา130 บาทครับ ผาซ่อนแก้วกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางผาซ่อนแก้วกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ผาซ่อนแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับผาซ่อนแก้วกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถางฮกหลงขาวกระถางที่1ฟอร์ม1ต้นในกระถางฮกหลงขาวกระถางที่1ฟอร์ม1ต้นในกระถางฮกหลงขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับฮกหลงขาวกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับฟอร์ม1ต้นในกระถางฮกหลงขาวกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางฮกหลงขาวกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางหลอดใหม่กัดสีขาวมาเต็มใบ หกหลงขาวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา150 บาทครับหกหลงขาวกระถางที่2กระถางนี้ไปที่ราคา150 บาทครับ ปิ่นนิกรฟอร์ม2ต้นในกระถางปิ่นนิกรฟอร์ม2ต้นในกระถางปิ่นนิกรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับปิ่นนิกรฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ อาจารย์คงฟอร์ม2ต้นในกระถางอาจารย์คงฟอร์ม2ต้นในกระถาง อาจารย์คงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับอาจารย์คงฟอร์ม2ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา130 บาทครับ คุ้มทรัพย์ฟอร์ม1 2ต้นในกระถางคุ้มทรัพย์ฟอร์ม2ต้นในกระถางคุ้มทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับคุ้มทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางปราสาททองฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อปราสาททอง ต้นโตเริ่ม ด่างมาแล้ว ต้นเล็กด่างสวยๆ ปราสาททองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับปราสาททองฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็น1ต้นโตกับ1ต้นเล็กกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ ปราสาททองฟอร์ม2ต้นในกระถาง ละอองทรายฟอร์ม2ต้นในกระถางละอองทรายฟอร์ม2ต้นในกระถางมี1หน่อด้านล่าง ละอองทรายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับละอองทรายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ ฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อ กวนอิมฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อกวนอิมฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อกวนอิมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับกวนอิมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ หมาเฉียวฟอร์ม3ต้นกับ2หน่อ หมาเฉียวฟอร์ม3ต้นกับ2หน่อหมาเฉียวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับหมาเฉียวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม3ต้นกับ2หน่อ เทพเทวาฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อในกระถาง เทพเทวาฟอร์ม1ต้นกับ1หน่อในกระถางเทพเทวากระถางนี้ให้ไปที่ราคา49 บาทครับ เทพเทวากระถางนี้ให้ไปที่ราคา49 บาทครับ พญามนกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ พญามนกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อพญามนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับพญามนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ ฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ พญามนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง พญามนกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางพญามนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา80 บาทครับพญามนกระถางที่2กระถางนี้ไปที่ราคา80 บาทครับ พระยาดำรงราชานุภาพกระถางที่ พญาดำรงราชานุภาพฟอร์ม1ต้นในกระถาง หัวโตๆนะครับดูกาบใบของเขาหัวโตๆใหญ่กว่าหัวนิ้ว ชี้ของพ่อค้าครับ เป็นไม้ที่ยุบแล้วเกิดขึ้นมาใหม่พญาดำรงราชานุภาพกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับพญาดำรงราชานุภาพกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ โพแก้วฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็กโพแก้วฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็กโพแก้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับโพแก้วกระถางนี้ฟอร์มโตๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ โพแก้วฟอร์ม2ต้นในกระถางฟอร์ม1ต้นโตกับ1ต้นเล็ก ยุทธหัตถีกระถางที่1ฟอร์ม1ต้นในกระถางยุทธหัตถีกระถางที่1ฟอร์ม1ต้นในกระถาง ยุทธหัตถีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับยุทธหัตถีฟอร์ม1ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ ยุทธหัตถีกระถางที่1ยุทธหัตถีกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นในกระถางยุทธหัตถีกระถางที่2ฟอร์ม1ต้นในกระถาง ยุทธหัตถีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับยุทธหัตถีกระถางที่2กระถางนี้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง วันศุกร์ฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็น1ต้นโตกับ1ต้นเล็กวันศุกร์กระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคา59 บาทครับวันศุกร์กระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคา59 บาทครับฟอร์ม1ต้นครับ1ต้นโตกับ1ต้นเล็ก ทวีลาภกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถางทวีลาภกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถางทวีลาภกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับ ทวีลาภกระถางนี้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม3ต้นในกระถาง ทวีลาภกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถางทวีลาภกระถางที่2ฟอร์ม3ต้นในกระถางทวีลาภกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับทวีลาภกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาท ฟอร์ม3ต้นในกระถาง พิษณุโลกกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถางพิษณุโลกกระถางที่1ฟอร์ม3ต้นในกระถาง พิษณุโลกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับพิษณุโลกฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับพิษณุโลกกระถางที่1พิษณุโลกกระถางที่2ฟอร์ม5ต้นในกระถางพิษณุโลกกระถางที่2ฟอร์ม5ต้นในกระถาง พิษณุโลกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์ม5ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ พิษณุโลกกระถางที่2ทรัพย์พนม ฟอร์ม2ต้นในกระถางทรัพย์พนมฟอร์ม2ต้นในกระถางทรัพย์พนมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับทรัพย์พนมกระถางนี้ไปที่ราคา120 บาทครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถางทรัพย์พนมกระถางที่1ทรัพย์พนมกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางทรัพย์พนมกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ทรัพย์พนมกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับทรัพย์พนมกระถางที่2ให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง หงส์ดรุณฟอร์ม2ต้นในกระถางหงส์ดรุณฟอร์ม2ต้นในกระถางกัดสีสวยๆหงส์ดรุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับหงส์ดรุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง พญามุจลินกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางพญามุจลินกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางกัดสีสวยๆพญามุจลินกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับพญามุจลินกระถางที่1กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับ พญามุจลินกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็น1ต้นโตกับ1ต้นเล็ก พญามุจลินกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับพญามุจลินกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางเป็น1ต้นโตกับ1ต้นเล็ก ชินบัญชรฟอร์ม2ต้นในกระถางชินบัญชรฟอร์ม2ต้นในกระถางหลอดใหม่เริ่มกัดสีมาแล้วชินบัญชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับชินบัญชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง นาราทัศน์ฟอร์ม1ต้นในกระถางนาราทัศน์ฟอร์ม1ต้นในกระถางหลอดใหม่เริ่มกัดสีมาแล้วนาราทัศน์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับนาราทัศน์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับฟอร์ม1ต้นในกระถาง รัตนรุ่งเรืองฟอร์ม2ต้นในกระถางรัตนรุ่งเรืองฟอร์ม2ต้นในกระถาง ต้นใหม่มาสวยๆ รัตนรุ่งเรืองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับรัตนรุ่งเรืองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถาง นาลีสยามฟอร์ม2ต้นในกระถาง นาลีสยามฟอร์ม3ต้นในกระถาง นาลีสยามฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับนาลีสยามฟอร์ม3ต้นในกระถางกระถางนี้ไปที่ราคา90 บาทครับ พญาพิเภกฟอร์ม2ต้นในกระถางพญาพิเภกฟอร์ม2ต้นในกระถางพญาพิเภกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับพญาพิเภกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา110 บาทครับ ฟอร์ม2ต้นในกระถาง พญาพิเภกกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางพญาพิเภกกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางพญาพิเภกกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์มกัดสีมาแล้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถางไกรทองประเสริฐกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถาง ไกรทองประเสริฐกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางปลายสวยๆไกรทองประเสริฐกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับไกรทองประเสริฐกระถางที่1กระถางนี้ไปที่ราคา120 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง ไกรทองประเสริฐกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางปลาย1ต้นไม่ปลาย1ต้นไกรทองประเสริฐกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับไกรทองประเสริฐกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นกับ1หน่อ จุกัดเหลียงกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางจุกัดเหลียงกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางจุกัดเหลียงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับจุกัดเหลียงกระถางที่1กระถางนี้ไปที่ราคา90 บาทครับ จูกัดเหลียงกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางจูกัดเหลียงกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถาง จูกัดเหลียงกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับจูกัดเหลียงกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง เบญจรงค์น้ำทองฟอร์ม1ต้นกับ4หน่อ เบญจรงค์น้ำทองฟอร์ม1ต้นกับ4หน่อเบญจรงค์น้ำทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับเบญจรงค์น้ำทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา90 บาทครับฟอร์ม1ต้นกับ4หน่อ เบญจรงค์น้ำทองฟอร์ม1ต้นกับ7หน่อฟอร์ม1ต้นกับ7หน่อ ด่างเริ่มเปิดด่างมาแล้วสำหรับหนองเขาเบญจรงค์น้ำทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับเบญจรงค์น้ำทองกระถางที่2กระถางนี้ให้ไปที่ราคา120 บาทครับ นำโชคกับวันอังคารกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางนำโชคกับวันอังคารกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับนำโชคกับวันอังคารกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับฟอร์ม2ต้นในกระถาง นำโชคกับวันอังคารกระถางที่2ฟอร์ม2ต้นในกระถางวันอังคารเปิดด่างสวยๆนำโชคก็เริ่มเปิดด่างเช่นกันนำโชคกับวันอังคารกระถางนี้ให้ไปที่ราคา100 บาทครับนำโชคกับวันอังคารกระถางที่2ทรัพย์เศรษฐีกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางทรัพย์เศรษฐีกระถางที่1ฟอร์ม2ต้นในกระถางทรัพย์เศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับทรัพย์เศรษฐีกระถางที่ 1 กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับ ทรัพย์เศรษฐีกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางทรัพย์เศรษฐีกระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง ทรัพย์เศรษฐีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับทรัพย์เศรษฐีกระถางที่ 2 เริ่มกัดสีมาแล้วกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง บูรพาราชันบูรพาราชันฟอร์ม 1 ต้นโตกับ 1 ต้นเล็กบูรพาราชันฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง บูรพาราชันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับฟอร์ม 1 ต้นโตกับ 1 ต้นเล็กต้นเล็กเริ่มเปิดด่างมาแล้ว ต้นโตก็รอดใหม่ก็เปิดด่างมาเช่นกัน บุรพาราชันกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 100 บาทครับฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง 1 ต้นโตกับ 1 ต้นเล็ก มัคควานรังสรรค์ฟอร์ม 1 ต้นในกระถาง มัคควานรังสรรค์ฟอร์ม 1 ต้นในกระถางป้ายสวยๆมัคควานรังสรรค์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับมัคควานรังสรรค์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับฟอร์ม 1 ต้นในกระถาง อุสามณีฟอร์ม 3 ต้นในกระถางอุสามณีฟอร์ม 3 ต้นในกระถางอุสามณีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา 120 บาทครับอุสามณีฟอร์ม 3 ต้นในกระถางเริ่มกัดสีมาแล้วกระถางนี้ไปที่ราคา 120 บาทครับ ธิดาสวรรค์กระถางที่ 1 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง ธิดาสวรรค์กระถางที่ 1 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางธิดาสวรรค์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับธิดาสวรรค์กระถางที่ 1 กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับ ธิดาสวรรค์กระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางเป็นโทนเขียว ธิดาสวรรค์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับธิดาสวรรค์กระถางที่ 2 กระถางนี้ไปที่ราคา 90 บาทครับฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง หนุมานจองถนนฟอร์ม 2 ต้นในกระถางหนุมานจองถนนฟอร์ม 2 ต้นในกระถางหนุมานจองถนนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา จัดโปรให้ที่ราคา 59 บาทครับหนุมานจองถนนกระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคา 59 บาทครับ ลูกไม้ B03 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางกัดสีสวยๆลูกไม้กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับลูกไม้กระถางที่ 1 กระถางนี้ไปที่ราคา 80 บาทครับ ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง ลูกไม้กระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางลูกไม้กระถางที่ 2 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง B03 ลูกไม้กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับลูกไม้กระถางที่ 2 กระถางนี้ไปที่ราคา 80 บาทครับฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง เกษตรศาสตร์ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางเกษตรศาสตร์กระถางที่ 1 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางเกษตรศาสตร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับเกษตรศาสตร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 80 บาทครับฟอร์ม 1 ต้นในกระถาง เกิดจันทร์กระถางที่ 1 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางเกิดจันทร์กระถางที่ 1 ฟอร์ม 2 ต้นในกระถางเกิดจันทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 90 บาทครับเกิดจันทร์กระถางที่ 1 กระถางนี้ไปที่ราคา 90 บาทครับฟอร์ม 2 ต้นในกระถาง เกิดจันทร์กระถางที่ 2 ฟอร์ม 3 ต้นในกระถางเกิดจันทร์กระถางที่ 2 ฟอร์ม 3 ต้นในกระถาง เกิดจันทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับเขือจันทร์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา 110 บาทครับฟอร์ม3ต้นในกระถางเป็นกระถางสุดท้ายสำหรับ EP นี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่ 0876115169 เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทรลูกค้าสามารถ ทยอยรับจากหลายๆ EP มารวมกันแล้วทำการจัดส่งในครั้งเดียวได้ หรือรับมาแล้ว แต่ยังไม่ได้ครบตามจำนวนสามารถฝากพ่อค้าไว้ก่อนให้ เมื่อใดครบตามจำนวนค่อยให้พ่อค้า ทำการจัดส่งให้ในภายหลัง สำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ